ดีค่ะนะคะ
เก็บเห็ดซะรวยเลย
โอ้แม่บ้านมา
ล้างแกงกินน้ำเดียว
แม่บ้านมาป้าดล่ำจนได้ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ค่ะพี่น้องอาฮะ
ลำจนซื้อรถมอเตอร์ไซค์ได้เลยดิ
ล่ำจะซื้อมอเตอร์ไซค์ได้เลยนะคะนัด
ไปหนูจะไปลำอีกวะ
มามามา
มามามาสิ
โอ้สวยจังเลยค่ะโอ้สีแดงนะคะนี่
จ้า
เว็บบอกค่ะนี่นะ
เว็บร้อย
โอ้รุ่นใหม่นะนี่
รุ่นใหม่
โอ้ตัวใหม่มาอีกแล้วโอ้นำไม่ทันแล้วค่ะพี่น้องเอ๋ย
รุ่นเดียวกับพี่นกนั่นแหละ
แม่บ้านมานะคะนี่ เดี๋ยวแม่บ้าน
แม่บ้านกี่บาท แม่นี่ก็รถรุ่นใหม่ ขายดูสิเนี่ย
<laughs>
ใหม่ๆของพ่อ
เนี่ย
ไปแล้ว
ซื้อป่ะนี่นะ
จ้าซื้อกับป้ายุ
โอ้
เดี๋ยววันพฤหัสลำนะคะ
จ้า
ตอนเช้า
จ้า
ลำตอนเช้าสามสิบคนนะ วันวันพฤหัสลำเช้าสามสิบ
แม่แม่
ดูก่อนถ้าไม่ครบนัดก็ลำนำกัน
ไม่ใช่หนูจะแก้บนหนูได้สี่หมื่นค่ะ
เออก็โอเค
หนูไม่เอาตังค์หนูอยากทำ
โอเค
ทำให้พ่อปู่เป็นครั้งสุดท้าย
จ้า
ค่ะ เดี๋ยวรำสามสิบก็จะมีนางรำชุดเขียวสิบนางรำชุดเหลืองสิบนางรำชุด อะไรนะ ขาวเหลือง แล้วก็เขียว
เขียว
ค่ะอย่างละสิบเป็นสามสิบนางรำ อือหือนะคะนี่ได้เยอะแล้วค่ะตอนนี้ก็คือ
จะ
นี่ค่ะมาดูแม่บ้านเพิ่นมาพอดีไปสามีเพิ่นไปดูสวนด้านในค่ะก็เลยโอ้มาเห็นเห็ดก็เลยล้างให้ค่ะนะคะนี่ แล้วก็ค่อยย่างกินนะคะนี่มันก็งามนะเพิ่นอยู่ข้างในนี่
อืม
แม่บ้านบอกว่าถ้าลุงพลดำนาก็บอกหน่อยนะคะว่าสั้น
ค่ะ บอกไม่เด้อสิไปซอย
อืมนี่ยังมีคนเป็นห่วงลุงเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปดำช่วยเนาะ
จ้า
ก็เพิ่งหว่านก้าไปเมื่อตะกี้นี่ค่ะเนาะ
คือว่าเว้าอันไปหากาบอกผู้ใหญ่บอกว่าเพิ่นไปหากาอยู่บ่
อ๋อลุงบอกคะ
อืม
โอ้ถ้าหาได้นี่ก็ไปดำแล้วเนาะ
เออ
ถ้าดูว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นดำวันไหนเราก็ดูในคลิปเดี๋ยวเราไปเนาะไปช่วยดำนะคะเนาะ
ไป ไปจ้ะ
โอ้นี่มีหลายคนหลายท่าน
ไปช่วยลุง
ไปช่วยลุงพลนะคะ เดี๋ยวไปดูลูกชายแม่ค่ะไปเราไปแอบถ่าย นู่นนะคะลูกชายคนโต ก็มาช่วยนะคะ มาช่วยตกแต่ง ช้างนะคะนู่นอะไรกัดแล้วเขายกยกแงกๆล่ะค่ะ นี่นะคะอันนี้ลูกชายคนโตนะคะ ช่วยตกแต่งนะคะ ช้างหรือว่าหัวใจนะคะก็ออกมาช่วยงานอยู่ค่ะนะคะลูกชายก็ เดี๋ยวทั้งนี้ก็ตัดได้เยอะแล้วค่ะนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ โอ้โหนี่นะคะ สะอาดสะอ้านนะคะก็จะสะอาดเรื่อยๆเนาะ โอ้โห นี่ค่ะ ได้เยอะแล้วนะคะ นี่เริ่มแล้วนะคะ สะอาดสะอ้านไปเรื่อยๆเนาะ นี่นะคะ นี่ อันนี้เป็นลูกยายอุ่นนะคะ ช่วยตัดให้ นี่นะคะ น้องออบก็มาช่วยนะคะ ตกแต่งช้างคู่นะคะ ก็จะช่วยคุณแม่ทั้งวันนะคะ วันนี้ ลูกคนกลางก็ไปโรงเรียนเต่างอยนะคะ คนเล็กก็ไปโรงเรียนกกตูมนะคะ ก็ได้นี่ค่ะ ลูกชายมาช่วย จริงๆคุณแม่ไม่อยู่ก็น้องๆเพื่อนก็มาดูแลให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามค่ะเนาะ ล้างถ้วยล้างชามรอเมื่อวานนี้ก็ หุงข้าวรอค่ะนะคะ อันนี้ดอกบานบุรีนะคะ สีม่วงนี่ค่ะ โอ้เร็วมากเลยค่ะ โอ้สิตัดขาดหมดแล้วเนาะดอกไม้ข่อยแถวนั้น ก็จะโอ้ไม่เป็นไรให้เพื่อนตัดแล้วให้มันขึ้นใหม่เนาะ <laughs> อืมนะกล้วยหอมทองก็เริ่มสวยแล้วค่ะ ถ้ามันอยู่ใกล้ๆแล้วก็ ไม่ต้องเอาเข้าใกล้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวให้พ่อเอาเกี่ยวเกี่ยวเอา เดี๋ยวไปเดินไปบอกเพื่อนก่อนนะคะ นี่นะคะ ก็บอกว่าให้เพื่อนเอาเข้าใกล้หลายแล้วเดี๋ยวเราค่อยซ่อมเอาค่ะเนาะ เออนะคะ เดี๋ยวพลิกๆอะไรแล้วเราค่อยไปถอนเอา นี่ได้การเลยค่ะ ดีนะคะ ที่ยังได้เพื่อนมาช่วยเนาะ อืม อือหือ ก็ได้เยอะแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้นะคะ นี่ ส่วนลูกชายก็ดูแลเป็นพวกนี้นะคะ หัวใจแล้วก็ พวกนี้ค่ะ คุณพ่อน่าจะเข้าไปเสียภาษีนะคะ เพราะว่าคุณแม่ก็เสียทุกปีนะคะ ภาษีที่เราเอ่อค้าขายกันนะคะ ก็ทำไว้ค่ะ เราอยากจะขายตอนไหนเราก็ขายเนาะ นี่เสร็จแล้วค่ะ น้องทำเสร็จแล้วค่ะหนึ่งตัวนะคะ นี่ ช้างนี่ แล้วก็ค่อยตกแต่งนะคะ ไม่ใช่ว่าไอ้นี่แล้วก็ไอ้นั่นค่ะนะคะ ต้องตกแต่งประจำ นี่ดอกไม้ ดอกไม้อะไรลายๆ นี่นะคะ โอ้ งามแล้วค่ะ น้องพลอยก็ยังตัดเลย อันนี้เป็นคุณนายตื่นสายค่ะนี่ น่าจะทำพันธุ์ได้แล้วล่ะค่ะ นี่ของหมอภูอยู่ในนี้หมดเลยยังไม่ได้ซ่อมนะคะ นี่ เดี๋ยวให้เขาตัดแล้วค่อยไอเอาหญ้าพวกนี้ออกค่ะ รกมากเลย หัวใจเรา เดี๋ยวสักพักคุณพ่อมาก็จะแกงเห็ดกินนะคะ แกงเห็ดกินกัน อือหือเร่งเลยค่ะ วันนี้เร่งให้เสร็จภายในสองวันนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเสร็จอยู่ มันก็เริ่มขึ้นนะคะเนาะ เดี๋ยวค่อยเอาอะไรมาดามขึ้นค่ะ หัวใจนี่ค่ะ แม่บอกอยู่หัวใจไปวังเยี่ยมแล้วค่ะนี่เอียงมากเลย นี่นะคะ หัวใจจะเอียงแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยเอาไม้ดันขึ้นนะคะ หัวใจที่บ้านไร่เอียงไปวังเยี่ยมหมดแล้วค่ะ เอฟ ซี อ๋อสิได้ดันไม้ค่ะพี่น้องเอ๋ยนี่ ต้องดันไปทางนี้ค่ะเดี๋ยวให้ลูกชายเอาไม้มาดามไว้ นู่นนะคะ ลูกชายก็คอยจัดตกแต่งให้ค่ะ ก็ดีค่ะเนาะ มีลูกก็ดีค่ะจะช่วยกันคนละไม้ละมือนะคะ ช่วยกันจัดตกแต่งสถานที่ เดี๋ยวก็จะให้เขานี่แหละค่ะช่วยนะคะ ทางด้านนี้อีกแรง ลูกก็สามคนนะคะ มีผู้ชายทั้งหมดเลยออฟอามอันนะคะ ส่วนคนกลางไปเต่างอย คนเล็กอยู่กกตูมนะคะ อ้าวแฟนหนูหวายก็มาบ่ อ๋อคือจอยแถวบ้านนี้ ไปหานอนตากแดดแล้วลูกหนูหวายไปไหนเนาะ เดี๋ยวรอพ่อมาค่ะเมื่อเช้านี้เอ่อ แตนอยู่ตรงนี้นะคะนี่แตนก็คือคล้ายๆกับต่อนะคะ มันต่อยพ่อตรงนี้ค่ะทุกคนนี่นะคะนี่ เราจะเห็นไหมล่ะ นี่นี่จะซูมให้ เอฟ ซี ดูนะคะนี่ อันนี้เขาเรียกว่าแตนนะคะอยู่อยู่ตรงเสาเลยนะคะนี่ต่อยพ่อแล้วไปแล้วล่ะ นี่นะคะ ช่องแม่ออฟกกอกนะคะ ก็ขอจบคลิปนะคะ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าค่ะ ก็ขอ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้านะคะ